สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์รุ่นเก่านะคะ กับแอปธนาคารที่เราใช้เบิกจ่ายถอนโอนนะคะ ในมือถือนะ เท่าที่ทราบข่าวมานะคะ คือหลังวันที่ สิบเก้า กันยาไปแล้วนะคะ เราจะไม่สามารถใช้ Android รุ่นเก่านะคะ ที่เป็นที่เป็นเอ่อ Android รุ่นรุ่นที่ต่ำกว่า Android เก้า นะ เท่าที่ทราบก็คือจะไม่สามารถโอนถอนจ่ายหรือทำธุรกรรมใดๆในแอปธนาคารได้เลยนะคะ เริ่มจากกสิกรนะคะ แล้วก็มีธนาคารอื่นๆตามมาด้วยนะคะ ทีนี้เมย์ก็เลยจะลองมาเช็คทูให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าวิธีการเช็คว่าของเราเป็นเวอร์ชันไหนนะคะ ก็ไปดูวิธีการเช็คเวอร์ชันกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาที่หน้าจอโทรศัพท์เรานะคะ แล้วเราก็ไปหาที่การตั้งค่านะคะ เจอที่การตั้งค่าเลยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็เลื่อนขึ้นไปเลยนะคะ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปเลย เราก็จะเจอกดตรงที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ หรือบางเครื่องจะเขียนว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ค่ะ เราก็กดเข้าไปเลย นี่นะคะ เราก็จะมาเจอเวอร์ชันของเรานะคะ ก็ของเมย์ก็จะเป็นเวอร์ชันสิบนะคะ ก็ที่เห็นเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่ใช่เวอร์ชันสิบนะ ใครที่มากกว่าเวอร์ชันสิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง อย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไม่แน่ใจนะคะ เราก็ไปดูวิธีกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เราจะกลับมาที่การตั้งค่าค่ะ นี่นะคะ เราจะเข้าที่การตั้งค่าเหมือนเดิมเลย จากนั้นเราก็เลื่อนลงไปเลยนะคะ เลื่อนเลื่อนลงไปเลย นี่ค่ะ พอเลื่อนมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ นี่เราก็กดเข้ามาเลย เราก็กดเข้าที่การอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ แล้วเราก็รอ นี่นะคะ เวอร์ชันปัจจุบันก็คือเวอร์ชันของเครื่องเราเลยนะคะ ที่ของเมย์ก็จะเป็น Android สิบ แต่ถ้าใครต่ำกว่า Android เก้า ก็คงต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าจะไม่สามารถใช้งานกับแอปธนาคารได้นะคะ โอนจ่ายถอนใดๆก็แล้วแต่ธุรกรรมใดๆทั้งหมดนะคะ จะไม่สามารถใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนมานะคะ ก่อนวันที่ สิบเก้า กันยานะคะ ก่อน สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มาช่วยมาเช็คเวอร์ชันในโทรศัพท์เรานะคะ ว่าเรายังใช้ Android ที่เป็นเวอร์ชันมากกว่าเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปเราก็จะทำนำความรู้มาให้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับชมรมคนหัวใจรักการถักอย่างพวกเรานะคะ ก็ถ้ามีการอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าต่างๆนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออย่างไรอย่างนี้แล้วเราทราบล่วงหน้าหรือทราบก่อนนะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวให้ทราบกันอีกครั้งนะคะ ทางช่องทางนี้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอกำลังใจนะคะ ช่วยคอมเมนต์กดหัวใจให้กับเราด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ